โห นี่มันไดอารี่ที่เขียนเมื่อปีที่แล้วนี่นะ อย่าบอกนะว่ามันคือเรื่องนั้นนี่นะ อุตส่าห์ลืมไปแล้วนะเนี่ย เฮ้ย ลองกลับไปอ่านดูแล้วกัน วันที่สิบ เดือนห้า ปีสองพันยี่สิบเอ็ด สิบเก้านาฬิกาห้าสิบสี่นาที
พรุ่งนี้ก็ถึงวันออกงานแล้ว ครูจับซ้อมทั้งวันเลย ปวดแขนไปหมด เป็นเด็กนาฏศิลป์มันลำบากซะจริง แถมตอนซ้อมก็ดันทำอะไรโง่ๆ เอาวิกผมในตู้เก็บของมาใส่เล่นจนทำขาด ดีนะที่ไม่มีใครเห็น ไม่งั้นคงโดนครูพีทด่าจนหูชาเลย ยายแนนเอ้ย ไม่หาเรื่องโดนด่าสักวันจะชักดิ้นชักงอหรือไง เขียนไดอารี่ด่าตัวเอง ใครเห็นก็คงขำค้างกันหมด แต่มันมีอะไรให้ระบายเยอะนี่ คุยกับแม่ก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็โดนด่าเพิ่ม ยายส้มยายเพื่อนรักก็ดันติดแฟนอยู่ แหม บอกว่าจะไม่ทิ้งกัน ช่างเหอะ พรุ่งนี้ไปโรงเรียนแต่เช้า นอนดีกว่า ฝันดียายแนน
วันที่สิบเอ็ด เดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ด สองทุ่มเจ็ดนาที
วันนี้ช่างเป็นวันที่เหนื่อยเอาซะจริงๆ งานที่โรงเรียนเยอะซะจนแทบแขนจะหลุด พอดันหาเรื่องใส่ตัว ไปช่วยครูขนลำโพง หลังจากแสดงรำพื้นบ้านเสร็จแล้ว ทั้งๆที่มันงานของผู้ชายด้วยซ้ำ โง่จริงๆยายแนนเอ้ย กลับมาบ้านก็โดนแม่บ่นยกใหญ่เรื่องงานค้าง ก็เด็กนาฏศิลป์น่ะ งานจะค้างก็ไม่เห็นแปลก แถมเมื่อกี้ตอนอาบน้ำก็ไปเจอเส้นผมติดอยู่ในซอกฟันซี่ในมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ผมยาวมากด้วย ยังกับผมยายส้ม มาติดอยู่ในฟันได้ยังไงกัน บ้าบอชะมัด อาจจะเป็นตอนกินขนม แล้วผมยายส้มมันน่าจะตกใส่ละมั้ง ช่างเหอะ ขี้เกียจจะเขียนและ นอนดีกว่า ฝันดีนะยายแนน
วันที่สิบสอง เดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ด เวลาสองทุ่มสามสิบหกนาที
รู้สึกแปลกๆแล้วแฮะ กลับจากโรงเรียนก็เจอกับเส้นผมที่ซอกฟันอีกแล้ว และยาวกว่าเมื่อวานด้วย มันมาได้ยังไงเนี่ย วันนี้ทั้งวันยายส้มก็ไม่ได้มานั่งกินอะไรด้วยเลย เราก็ผมสั้นจะตายอ่ะ เฮ้ย ต้นตอมันคืออะไรกันแน่ ไม่ค่อยสบอารมณ์เลย ตอนนี้รู้สึกเสียงสันหลังวาบยังไงก็ไม่รู้
วันที่สิบสาม เดือนห้า สองพันยี่สิบเอ็ด สิบหกนาฬิกายี่สิบสี่นาที
เรื่องเส้นผมในฟัน ทำเอาเรียนไม่รู้เรื่องเลย มันมีทั้งความสงสัยแล้วก็กลัวปนอยู่ในหัวไปหมด จนยายส้มเห็นมันก็เลยถาม จึงตัดสินใจเล่าให้ยายส้มฟังเรื่องนี้ แต่มันก็ดันขำและไม่เชื่อซะงั้น ยายบ้าเอ้ย ห่วงผู้ชายมากกว่าเพื่อนอีก เครียดมากเลยตอนเนี้ย ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ไม่รู้ว่ามันจะเกี่ยวอะไรกับวิกผมที่ทำขาดไปวันนั้นไหม คงเหลือคนเดียวที่จะโทรถามได้ ครูพีท
สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที
นี่มันไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้วอะ ทันทีที่จะโทรหาครูพีท ก็รู้สึกปวดฟันหนักมากเลย ตอนนั้นคิดอะไรไม่ออก เลยวิ่งไปในห้องน้ำ ส่องกระจกดู แล้วพบว่ามันมีเส้นผมแทงออกมาจากฟัน ไม่ใช่แค่เส้นเดียว มันมีเป็นสิบสิบเส้น ทั้งความกลัวและตกใจปนกันไปหมด เลยใช้มือดึงเส้นผมพวกนั้นออก แต่ดึงเท่าไหร่ มันก็ไม่ออกมาหมดสักที ความปวดเข้าเล่นงานที่ฟันซี่นั้นอีกรุนแรงมาก เลือดติดออกมากับเส้นผมเต็มไปหมด น้ำตาเริ่มไหลออกมาจากความรู้สึกทั้งกลัว ทั้งเจ็บ ทั้งตกใจ ยิ่งดึงมันก็เหมือนเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ จนเส้นผมที่ออกมาจากฟัน มีเลือดสีแดงปะปนเต็มอ่างล้างหน้าไปหมด และในตอนนั้นก็รู้สึกหนักตัวมากๆ จนล้มลงกับพื้น สิ่งที่เห็นตรงหน้าตอนนั้นทำเอาแทบจะกรี๊ดออกมา ใบหน้าของใครก็ไม่รู้ปรากฏขึ้นมาตรงหน้า ตาขาวโพลน ผมยาวสลวยที่มีส่วนหนึ่งขาดไป ใบหน้านั้นพูดออกมาว่า
มึง มึงทำผมกูขาด
หลังจากตอนนั้นก็คิดอะไรไม่ออกแล้ว ก่อนที่จะตกใจตื่นขึ้นมาบนเตียง ดูเหมือนว่ามันจะคือความฝัน แต่มันเหมือนจริงมากๆ ตอนที่ตื่นขึ้นมา ทั้งเนื้อทั้งตัวก็สั่นไปหมด น้ำตามันก็ไหลออกมาเอง แถมที่ทำให้ตกใจมากกว่านั้นก็คือ ตอนนี้มีเส้นผมเส้นหนึ่งติดอยู่ที่ฟันซี่เดียวกันกับในฝัน ภาพในฝันมัน flashback ขึ้นมา ทำให้ไม่กล้าดึงมันเลย เลยโทรไปหาครูพีทและเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟัง ครูพีทสวดยกใหญ่ ก่อนจะบอกให้ไปหาพระเครื่องมาสวมก่อน และรีบมาโรงเรียนพรุ่งนี้ตอนเช้า ตอนนั้นคิดออกแค่ว่า แม่มีพระองค์หนึ่งเก็บไว้ในตู้เก็บของ เลยวิ่งไปเอามาใส่ทันที ตอนนี้กลัวมากจนไม่กล้านอนเลย เลยมานั่งเขียนไดอารี่บันทึกเรื่องราวพวกนี้ก่อน ไม่น่าเชื่อว่ายังเขียนได้อยู่
วันที่สิบสี่เดือนห้าสองพันยี่สิบเอ็ด สิบสามนาฬิกาสิบสองนาที
เมื่อคืนคิดว่าจะหลับไม่ได้เพราะกลัวมากๆ แต่ก็ภาพตัดไปตอนไหนไม่รู้ ตื่นขึ้นมาก็พบว่าไม่มีเส้นผมติดอยู่ที่ฟันแล้ว จำได้ดีเลยว่าต้องรีบไปหาครูพีท พอไปถึงโรงเรียนก็เจอครูพีทยืนรออยู่ที่หน้าประตูเลย แววตาปีศาจส่งความกดดันมาแรงมาก คงโมโหมากเลยแหละ ครูไม่พูดอะไร บอกแค่ว่ารีบขึ้นรถ และขับไปที่วัด ครูพีทพาไปหาหลวงตาท่านหนึ่ง พอไปถึงแค่นั้นแหละ หลวงตาก็พูดขึ้นมาเลยว่า
เขาตามมาอยู่นะโยม แต่เข้ามาในเขตวัดไม่ได้
ทำเอาขนลุกไปทั้งตัว หลวงตาพาเดินเข้าไปในโบสถ์ ท่องบทสวดอะไรบางอย่าง และพรมน้ำมนต์ใส่ ตอนนั้นมีความรู้สึกได้เลยว่า ร่างกายมันร้อนขึ้นมากๆ จนผิวแดงคล้ำขึ้นมาก เมื่อพิธีเสร็จ ครูพีทก็ขับรถพากลับมาส่งบ้าน ระหว่างทางก็โดนสวดจนหูชาเลย และพูดเตือนหลายครั้งเลยว่า
ทีหลังอย่าหยิบจับของในห้องครูมาเล่นโดยไม่รับอนุญาตอีกละ
เป็นไงล่ะยายแนน บทเรียนราคาแพง คงจำไปจนตายเลยล่ะเรื่องแบบนี้
หรือแค่นึกถึงเหตุการณ์ตอนนั้นก็ขนลุกไปทั้งตัวแล้วเนี่ย นี่ก็ผ่านมาเป็นปีแล้วสินะ หลังจากนั้นเราก็ไม่ได้เจอเหตุการณ์แบบนั้นอีกเลย เรานะเราไม่น่าไปทำวิกนั่นขาดเลย เฮ้ย อืม วันนี้ดูซีรีส์เกาหลีเรื่องไหนดีนะ เพิ่งดูจบไปเองเนี่ย
มึงคิดว่ามึงไปหาหลวงตาแล้วจะช่วยอะไรมึงได้งั้นเหรอ
เอ้ย เสียงเสียงจากทีวีกันเหรอ แต่เรายังไม่ได้เปิดเลยนี่นะ เอ๊ะ มันเสียงจากไหนวะเนี่ย
มึงคิดว่ามึงจะรอดจากกูแล้วงั้นเหรอ มึงตัดผมกู มึงทำร้ายกู มึงต้องรับผิดชอบ
ฉันขอโทษ
กูไม่ยกโทษให้ มึงต้องเอาของกูขึ้นมา
อาตมาคิดว่าโยมแนนต้องบวชอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเขานะ
บวชเหรอคะหลวงตา
ใช่แล้วล่ะโยม ไม่งั้นเขาก็ไม่ไปผุดไปเกิดหรอก และยังคงโกรธแค้นโยมอยู่
แต่แต่ว่าหลังจากมาครั้งก่อนเขาก็ไม่มาหาอีกเลยนะคะ จนกระทั่งแนนไปเปิดไดอารี่อีกครั้ง
เขาตามกลับมาจากความทรงจำของโยมไงล่ะ
ไม่ไม่จริงแล้วแล้วหนูต้องบวชนานเท่าไหร่เหรอคะหลวงตา
สามเดือนเป็นอย่างต่ำนะโยม หรือจนกว่าเขาจะไปเกิดนั่นแหละ
สสามเดือนได้ค่ะได้ค่ะหลวงตา หลังจากนั้นฉันก็บวชชีนุ่งขาวห่มขาวและนอนที่วัดแห่งนี้ และในปัจจุบันตอนนี้ฉันก็ยังไม่ได้สึกออกมา เพราะหลวงตายังบอกว่าผู้หญิงตนนั้นยังคงวนเวียนไม่ยอมไปไหน รอคอยวันที่ฉันก้าวเท้าออกไปจากวัด
ว้าวว้าวสติกเกอร์ไลน์ progress แปดสิบเก้า มีวางจำหน่ายแล้วใน LINE Store นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะอ๋ออันนี้เป็นเล็งแนะนำเลย
ขอขอบคุณ True Super Fiber Gamer Pro Pack ที่สนับสนุนแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตไฟเบอร์สุดแรงเพื่อเหล่าเกมเมอร์ตัวจริง ในราคาใหม่ โคตรคุ้ม เสถียร เริ่มต้นเพียง แปดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือน ความเร็ว สองร้อย ต่อ สองร้อย เมก เล่นเกมเล่นเน็ตลื่นไหลไม่มีสะดุด แถมค่าอัพโหลดเท่ากับดาวน์โหลดอีกด้วย บอกเลยงานนี้เล่นเกมก็ดี จะสตรีมก็ง่าย เพื่อนๆสามารถเข้าไปดูรายละเอียดที่ description ด้านล่างคลิปนี้เลย และเพื่อนๆสามารถเข้าไปสมัครแพ็กเกจนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูซูเปอร์ไฟเบอร์เกมเมอร์โปรแพ็ค ดอท คอม อย่าลืมคลิกเข้าไปดูกันนะครับ